มันไม่มีขอบเขตมันมีอิสรภาพหมดแล้วครับหนูมายืนตรงนี้ได้หนูก็ไม่ได้เป็นชายแท้ถูกไหมคะหนูก็เป็น LGBT คนหนึ่งที่เรามีใจที่รักในการเล่นกีฬาทุกอย่างมันเป็นความเท่าเทียมกันหมดเลยโปรแกรมทุกๆโปรแกรมทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายเราทุกคนได้โปรแกรมการฝึกซ้อมที่เหมือนกันเพราะเป้าหมายของทุกคนคือเหรียญทองเพื่อชัยชนะ สวัสดีค่ะ จิมมี่ พิฆเนศ สุขหยิกนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักกีฬาคาราเต้โดทีมชาติไทยนะครับผมทักษะหรือว่าการฝึกซ้อมร่างกายอะไรเงี้ยครับผมเตรียมพร้อมมาตลอดการเป็นนักกีฬาคาราเต้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเข้ามาในของคิกบ็อกซิ่งผมมองว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายในการที่จะปรับเท่าไหร่ในการต่อยการเตะมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับกีฬาคาราเต้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็ adapt มาได้ง่ายแต่ความยากก็อยู่ที่สิ่งที่เรา uncontrol มากกว่าครับผม คิกบ็อกซิ่งนะครับก็จะมี 2 ประเภทนะครับคือจะเป็นของประเภทของฝั่ง Ring Sport แล้วก็ Tatami Sport หนูจะเล่นในฝั่งประเภทของ Tatami Sport ซึ่งมันจะมีกฎกติกาที่แตกต่างกันฝั่งของ Ring Sport จะมีความคล้ายมวยไทยมากกว่าแต่อาจจะไม่สามารถใช้ศอกได้แต่รูปแบบกติกาก็จะคล้ายๆกันที่มีความหนักสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้แล้วก็เราชนะแต่ส่วนของ Tatami Sport เราก็จะมี การออกอาวุธที่มีความเร็วแล้วก็ต้อง uncontrol ไม่สามารถที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้นี่จะเป็นข้อแตกต่างของฝั่งทาทามิสปอร์ตแล้วก็ฝั่งของ Ring Sport ครับผม เสน่ห์หนูคิดว่าน่าจะเป็นหนูจะต้องยืนบนเวทีให้ได้3ยกอะไรเงี้ยครับมันเป็น challenge หนูอย่างหนึ่งเลยว่าหนูจะทำมันได้หรือเปล่าเราจะสามารถแบบก้าวผ่านสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตได้ไหมอะไรเงี้ยครับมันเป็นเสน่ห์ที่เราจะสามารถเอาหลายๆกีฬามาผสมผสานการเตะที่คล้ายๆเทควันโดต่อยที่มันต้องมีความเร็วของคาราเต้ความต่อเนื่องที่ต้องคล้ายๆกับนักมวยเอามาผสมผสานเพื่อที่จะให้หนูสามารถยืนอยู่บนเวทีเพื่อที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้ตรงนี้หนูมองว่ามันเป็นเสน่ห์ที่หนูหลงไหลไปแล้วอะไรเงี้ยครับ การเป็น LGBT ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเลยยิ่งพอมาอยู่ในคิกบ็อกซิ่งใช่ไหมครับหนูรู้สึกว่ายิ่ง comfortable ยิ่งรู้สึกมีความสบายใจอบอุ่นใจปลอดภัยเพราะว่าทั้งผู้ใหญ่ในสมาคมโค้ช head coach เลขาหรือแม้กระทั่งนายกสมาคมเขาก็ทราบว่าหนูเป็น LGBTQ และทุกๆท่านก็ให้ความอบอุ่นให้ความรักที่ดีกับหนูเลยให้การ support ที่ดีเลยครับหนูเลยมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับ มันเกินคาดสำหรับหนูทุกๆอย่างเลยตอนที่หนู ฟูลเทิร์น ไปหรือว่าได้ call out ใน part ของคลิปนั้นนะคะเพราะว่ามันปลดล็อกตัวหนูมาด้วยตรงนั้นนะมันเป็นจุดที่ทำให้หนูแบบว่า this is me นี่คือฉันนะมันเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาว LGBTQ ทั่วโลกด้วยที่เป็นประเทศอาจจะต้อง secret อยู่เราไม่จำเป็นจะต้องหลบหลีกปิดบังตัวตนของเราอีกต่อไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นยุค 2023 แล้วเราอยากทำอะไรเราทำเลยสิ่งสำคัญคือการเคารพและการรักในตัวเองทั้งทุกๆคนที่เป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ LGBTQ เป็นตัวของตัวเองไปเลยเพราะมันแสดงถึงความเคารพในสิทธิของตัวเราเองมันกำลังแสดงถึงความรักของตัวเราเองซึ่งถ้าเรารักตัวเองได้แล้วอะค่ะ ความรักอันเนี้ยมันจะยิ่งใหญ่แล้วก็สามารถส่งต่อถึงผู้คนอีกหลายๆคนได้เราจะมีความเข้าใจผู้คนที่เขามีทั้งรักและเกลียดเราได้เพราะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะว่าเรามีคนรักนะตอนนี้และเราจะไม่มีคนเกลียดแต่ว่า ให้ความรักที่เรามีกับตัวเองเนี่ยส่งให้กับเขาแล้วก็มองเขาอย่างเข้าใจ นี่คือตัวเขาและนี่ก็คือตัวฉันเหมือนกัน ฉันภูมิใจฉันรักในสิ่งที่เป็นตัวของฉันเป็นเหมือนอัญมณีที่มีค่าที่สุดกับตัวพวกเราเอง